พี่มนต์ยิงไกล
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยแกไปแข่ง แกเลยต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หน่อย
พี่เฟิร์สโยนเข้าไป พี่เหี่ยวได้ control มา มาที่พี่ท็อปพี่ท็อปลากขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมาจ่ายตัดไปสวยเลย
ยังไงครับไป อ้าว
โอ้ย
ตัวเหนียวครับ ประตูอ่านขาดครับ ล้มไปรอบอลก่อน
อืมเป็นลูก corner ยุงมา ยุงมาแล้ว ยุงเริ่มมาแล้ว อุ้ยโอ้โหขึ้นโคคนเดียวเลยพี่กุ้ง โอ้สวยเลยลูกนี้ ไปที่มาที่พี่โย่งมองข้างบนให้ตาม ทางมาพี่กุ้งพี่กุ้งให้ที่พี่ดิวเข้าไปกลาง แล้วแล้วพี่ดิวแล้วจะส่งไหมให้หลังลายพี่เฟิร์ส turn แล้วเกี่ยวยังอยู่เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห พี่เฟิร์สยิงไปแล้ว
กระเป๋ามีพี่ มีเหมือนพี่ได้เคยเอาใส่ไว้
แอนดรีเอลากา เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยสวย
เท้าซ้าย
สามศูนย์
สามแล้ว หินเลย เอาล่ะครับศึกดาร์บี้แมตช์มาแล้ว
คู่สุดท้ายของวันนี้
สามศูนย์ใช่ไหม
สามศูนย์
เอ ส จี เอ พบ เอส จี บี